เด็กหญิงตัวเล็กแค่แปดขวบ ทำไมต้องไปสัมภาษณ์งานแทนแม่ และเหตุผลจริงทำให้ประธานบริษัทถึงกับหน้าชา ความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มของเด็กคนนี้ กำลังจะเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล อาคารสำนักงานสูงเสียดฟ้า แสงไฟสว่างจ้าแสบตา เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นเย็นเยียบ เด็กหญิงผมหางเปียกำมือเล็กแน่นราวกับกลัวบางสิ่ง เธอสวมรองเท้าผ้าใบสีซีด เสื้อเชิ้ตตัวใหญ่เกินตัว ลมหายใจสั้นและหนัก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหู เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์มองเธอด้วยความแปลกใจ แต่เด็กหญิงยิ้มสุภาพ เธอยื่นจดหมายสมัครงานที่ยับเล็กน้อย ชื่อผู้สมัครคือแม่ของเธอ ลิฟต์กระจกไหลขึ้นช้า เมืองด้านล่างไกลออกไป เธอกอดตุ๊กตาผ้าเก่าแนบหน้าอก หวังให้มันช่วยคลายความกลัว ประตูเปิดสู่ชั้นผู้บริหาร กลิ่นกาแฟเข้มข้นลอยในอากาศ พนักงานในชุดสูทก้มศีรษะให้เธอ ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยคำถาม ท่านประธานรออยู่ในห้องประชุมใหญ่ โต๊ะยาวส่องประกายสะท้อนแสงไฟ เขามองเด็กหญิงด้วยความงงงัน ทำไมผู้สมัครจึงเป็นเพียงเด็กตัวเล็กคนนี้ เด็กหญิงยืนตัวสั่น มือเย็นเฉียบจนไร้ไออุ่น เสียงตะคอกของพนักงานบางคนดังมาแว่วๆ แต่เธอไม่ถอยแม้ก้าวเดียว ท่านประธานเริ่มสอบถาม คำตอบของเธอชัดเจนเกินเด็กวัยเดียวกัน ทุกถ้อยคำหนักแน่นและเต็มไปด้วยความจริง แต่แฝงด้วยความเจ็บปวดลึกในแววตา เธอเล่าถึงแม่ที่นอนป่วยอยู่บนเตียง ไม่มีเงินรักษา บ้านเกือบถูกยึด ไฟในบ้านดับเพราะไม่มีเงินจ่าย ท่านประธานเลื่อนแว่นลง คิ้วขมวดแน่น เสียงของเขาสั่นสั้น ถามว่าเหตุใดแม่ไม่มาสัมภาษณ์ด้วยตนเอง เด็กหญิงเงยหน้า ดวงตาแดงก่ำ ริมฝีปากเม้มจนซีด ก่อนค่อยๆเอื้อนเอ่ยความจริง ในมือเล็กนั้น เธอคลี่ใบเสร็จค่ารักษาที่ทับซ้อนหลายใบ มีรอยคราบน้ำตาแห้งติดอยู่ และมีตราประทับที่ทำให้ทุกคนหยุดหายใจ แม่ของเธอ ไม่ได้นอนป่วยอยู่ที่บ้าน แต่อยู่ในห้องเย็นของโรงพยาบาล ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา เด็กหญิงยืนตรงไม่ร้องไห้ เหมือนคนที่ร้องไห้มานานเกินจะมีน้ำตาเหลือ เธอพูดช้าและชัดเจน ว่าตัวเธอเองสามารถทำงานแทนได้ทุกอย่างที่แม่เคยทำ ท่านประธานนิ่งงัน เสียงในห้องหายไปทั้งหมด มีเพียงเสียงนาฬิกาเดินบนผนัง ก้องอยู่ในความเงียบอันหนักหน่วง มือของท่านประธานสั่นเล็กน้อย เขามองใบเสร็จค้างอยู่ตรงหน้า ใบหน้าซีดเหมือนเสียสีเลือด เมื่อรู้ว่าความช่วยเหลือมาถึงช้าเกินไป และตอนนั้นเอง เด็กหญิงเอื้อมมือไปบนโต๊ะ หยิบปากกามาอย่างมุ่งมั่น เพื่อเขียนชื่อของเธอแทนแม่ เรื่องราว ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ มือเล็กที่กำปากกาไว้ สั่นเพียงเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ แสงไฟเหนือศีรษะสะท้อนลงบนตัวปากกาเป็นประกาย ท่านประธานรีบลุกขึ้น เก้าอี้หนังเลื่อนดังครืด เขาขยับเข้ามาใกล้ ดวงตาจับจ้องเด็กหญิงด้วยความอาทรที่ปิดไม่มิด เสียงรอบตัวเงียบสนิท พนักงานทุกคนหันมา ลมหายใจเหมือนหยุดค้าง ไม่อาจละสายตาจากเด็กตัวเล็กคนนี้ เด็กหญิงสูดลมหายใจลึก หวังว่าจะไม่สะอื้น เธอเอ่ยเสียงแผ่ว ว่าต้องการทำงานเพื่อใช้หนี้และช่วยงานศพแม่ของเธอ ถ้อยคำเหล่านั้นทิ่มแทงใจผู้ใหญ่ทุกคน ผิวหนังของท่านประธานเย็นวาบราวกับถูกลมหนาวพัด ใบหน้าของเขาเปลี่ยนสี รู้สึกถึงความผิดพลาดที่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้น เขาถามชื่อของแม่เธอ เพื่อให้เด็กหญิงผ่อนคลายลง แต่ทันทีที่เธอตอบ เสียงสั่นของท่านประธานยิ่งชัดเจน ชื่อที่เด็กหญิงบอก คือชื่อของพนักงานทำความสะอาดประจำตึกนี้ หญิงที่ยิ้มให้ทุกคน แม้ไม่มีใครเคยจำชื่อเธอ ท่านประธานจำได้ ว่าเคยเห็นแม่ของเด็กหญิงกวาดพื้นอย่างเงียบงัน คอยเก็บขยะที่คนอื่นมองข้าม เธอเคยขอบคุณเขาด้วยแววตาจริงใจครั้งหนึ่ง ความทรงจำเหล่านั้น ย้อนกลับมาบีบหัวใจเขาอย่างแรง เขาหยุดนิ่ง ไม่สามารถเชิดหน้าสูงเหมือนเคยได้อีกต่อไป เด็กหญิงก้มศีรษะ เสียงเธอเบาเหมือนลมหายใจ เธอบอกว่าแม่จากไปเพราะเหนื่อยเกินไป ทำงานทุกอย่างเพื่อดูแลลูกเพียงลำพัง มือเด็กหญิงกำชายเสื้อแน่น เล็บเล็กจิกผิวจนเจ็บ เธอไม่ยอมร้องไห้ เพราะแม่สอนให้เข้มแข็งเสมอ ท่านประธานหันมองพนักงานทุกคน สายตาเหมือนจะถามว่า เหตุใดไม่มีใครเคยหยุดมองความเหนื่อยยากของแม่คนนี้ เหตุใดทุกคนมองเธอเป็นเพียงเงาผ่าน บรรยากาศในห้องประชุม หนักอึ้งเหมือนอากาศไร้ออกซิเจน พนักงานบางคนหลบตา พนักงานบางคนก้มหน้าอย่างรู้สึกผิด เด็กหญิงก้าวไปข้างหน้า เธอวางปากกาบนกระดาษสมัครงาน ลมหายใจค่อยๆสงบ แม้หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด เธอขอเพียงโอกาสเดียว เพื่อไม่ให้บ้านและชีวิตพังลง เธอขอทำทุกอย่างที่แม่เคยทำ แม้ร่างกายเล็กเท่านี้ ท่านประธานยืนตรง มือกำแน่น เขาเงยหน้าขึ้น ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นน้อยลง เขาขอให้เด็กหญิงนั่งลง และบอกว่าเธอไม่ได้อยู่ลำพัง เขาให้สัญญาว่าจะช่วยเหลือทุกอย่าง เพื่อไม่ให้แม่ของเธอถูกลืม แต่ทันใดนั้น เด็กหญิงชะงัก เสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้นในกระเป๋าเสื้อ หน้าจอแสดงข้อความสั้นจากหมายเลขไม่รู้จัก ข้อความนั้นทำให้ใบหน้าของเด็กหญิงซีดลงทันที หัวใจเต้นแรงจนหายใจติดขัด ริมฝีปากเธอขยับช้าเหมือนจะพูดบางอย่าง ท่านประธานเห็นสีหน้าเด็กหญิง จึงรีบถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เด็กหญิงกลับเงียบ ดวงตาเบิกกว้างราวกับเห็นภาพที่ไม่มีใครเห็น เธอชูโทรศัพท์ขึ้น ให้ท่านประธานดูข้อความนั้น ตัวอักษรสั้นๆปรากฏบนจอ และเมื่อเขาเห็น รอยขนลุกแผ่ขึ้นทั่วร่างของเขา เหมือนมีเงาหนาวเย็นพาดผ่านข้างหลัง ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผยออกมาอย่างช้าๆ เรื่องราวยังดำเนินต่อไป พร้อมความลับที่ท่านประธาน ไม่เคยคาดคิดว่าจะเกี่ยวข้องกับตัวเขาเอง ข้อความบนหน้าจอ มีเพียงประโยคสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความหมายที่ชวนให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เธอยังมีหนี้ของแม่ต้องชดใช้ ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีเบอร์โทร เพียงประโยคลอยๆที่เหมือนคำขู่ ส่งมาในเวลาที่ไม่มีใครคาดคิด เด็กหญิงกำโทรศัพท์แน่น มือสั่นจนแทบทำมันหล่น ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดผวา หัวใจเต้นแรงรัวไม่เป็นจังหวะ ท่านประธานรีบถาม ว่าข้อความนั้นหมายความอย่างไร เด็กหญิงกัดริมฝีปาก ก่อนพยายามกลืนก้อนสะอื้นลงคอ เธอเผยความลับที่เก็บไว้มานาน แม่ของเธอทำงานหนักเกินไป ไม่ใช่เพียงเพื่อเลี้ยงลูก แต่เพื่อหนีจากใครบางคน คนที่เคยเข้ามาในชีวิตแม่ อ้างว่าจะช่วยเหลือ แต่กลับทำให้ชีวิตของพวกเขาจมลึกลงในหนี้ หนี้ที่ไม่เคยลดน้อยลงเลยแม้วันเดียว ท่านประธานหน้าซีด เหมือนกำลังระลึกได้บางอย่าง มือที่วางบนโต๊ะเริ่มออกแรง จนข้อนิ้วขาวซีด เขาถามชื่อเจ้าหนี้ แต่เด็กหญิงส่ายหน้า เพราะแม่ไม่เคยบอกชื่อ มีเพียงคำเตือนให้ระวัง คนในตึกนี้ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในห้องเงียบงัน สายตาเริ่มหันมองกันไปมา เหมือนกำลังจับผิดใครสักคนที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางพวกเขา ท่านประธานหันไปสั่งเลขา ตรวจสอบประวัติการเงินของแม่เด็กหญิงทันที เลขารีบเปิดเอกสาร ตัวเลขสีแดงมากมายผุดขึ้นบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ยอดหนี้ไม่สมเหตุผล มีการปรับดอกเพิ่มทุกวัน ชื่อของผู้ลงนามอนุมัติเงินกู้ ปรากฏในลายเซ็นอย่างเด่นชัด ท่านประธานตาค้าง เส้นเลือดบนขมับเต้นตุบ ลายเซ็นนั้น คือของรองประธานบริษัทคนสนิทของเขาเอง ห้องประชุมเหมือนอุณหภูมิดิ่งลงต่ำ รองประธานที่นั่งอยู่ปลายโต๊ะ หน้าถอดสีอย่างเห็นได้ชัด เหงื่อผุดบนหน้าผากแม้ในห้องแอร์เย็นจัด ท่านประธานหันไปจ้องเขา แววตาคมดั่งใบมีด ถามด้วยเสียงแผ่วเย็น ว่าทำแบบนี้กับพนักงานตัวเล็กๆของบริษัทตัวเองได้อย่างไร รองประธานอึกอัก หาคำตอบไม่เจอ พยายามอ้างว่าเป็นเพียงธุรกิจ แต่เสียงของเขาสั่นจนฟังแทบไม่รู้เรื่อง เด็กหญิงยืนมองทุกอย่าง สายตาเธอไม่ได้เกลียด แต่เต็มไปด้วยความเสียใจ เพราะรู้ว่าความโลภของผู้ใหญ่ คือสาเหตุที่พรากแม่ของเธอไป ท่านประธานหายใจลึก ก่อนประกาศอย่างหนักแน่น ว่าบริษัทจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่าง และดูแลอนาคตของเด็กหญิงคนนี้ พนักงานหลายคนถึงกับหลั่งน้ำตา บรรยากาศเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แต่สำหรับเด็กหญิง ความกลัวนั้นยังไม่จางหาย เธอมองโทรศัพท์อีกครั้ง หน้าจอยังสว่างอยู่ เหมือนข้อความนั้นยังตามหลอกหลอน ไม่มีการลบไม่มีสัญญาณสิ้นสุด อยู่ดีๆ โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง หน้าจอสว่างวาบ ข้อความใหม่โผล่ขึ้นมา คราวนี้คำสั้นๆเพียงคำเดียวทำให้ทุกคนที่มองเห็น ถึงกับนิ่งงันและหายใจไม่ทั่วท้อง ต่อไป ท่านประธานรีบคว้าโทรศัพท์เด็กหญิง สายตาเคร่งเครียด หัวใจหนักอึ้งด้วยสิ่งที่เข้าใจทันที เขาหันมาบอกพนักงานทุกคน เสียงเข้ม ให้เพิ่มระบบรักษาความปลอดภัยทันทีในอาคารทั้งหมด เพราะคนที่ส่งข้อความ ยังอยู่ที่นี่ และกำลังจับตามองอยู่ใกล้ๆ ความเงียบปกคลุมห้องอีกครั้ง ไม่มีใครกล้าขยับแม้ปลายนิ้ว เพราะทุกคนรู้ว่า เรื่องนี้ยังไม่จบ และตัวตนในเงามืดกำลังจะเผยโฉมออกมาในไม่ช้า ไฟในห้องประชุมกระพริบวูบหนึ่ง ราวกับมีใครบางคนกำลังควบคุมอยู่เบื้องหลัง แอร์เย็นจัดขึ้นจนรู้สึกถึงความหนาวแผ่ซ่านตามต้นคอ เส้นผมของทุกคนลุกชันโดยไม่รู้ตัว ท่านประธานสั่งปิดประตูห้อง เสียงประตูเหล็กหนักๆดังปัง สะท้อนก้องไปทั่ว ความเงียบยิ่งทวีความกดดัน เด็กหญิงหลุบตาลง มือบีบตุ๊กตาผ้าจนมันยับยุยี่ หัวใจของเธอเต้นแรงจนน่ากลัว ทุกรอยเจ็บปวดของอดีตเริ่มไหลกลับมา ท่านประธานเดินมาหาเธอ เขาก้มลงให้ระดับสายตาเท่ากัน เสียงของเขาแผ่วลง สัญญาว่าจะปกป้องเธอทุกวิถีทาง แต่เด็กหญิงส่ายหน้าเบาๆ เธอกระซิบว่า ไม่มีใครปกป้องแม่ได้ทัน และเธอไม่อยากให้ใครต้องเจอเหมือนกัน ทันใดนั้น เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นพร้อมกันจากโทรศัพท์ของทุกคน หน้าจอฉายข้อความเหมือนกันหมด ตัวอักษรเด่นสว่างกลางจอ มันเริ่มแล้ว ผู้คนในห้องส่งเสียงอื้ออึง ความตื่นตระหนกแพร่กระจายรวดเร็ว รองประธานลุกขึ้น เหงื่อท่วมอย่างเห็นได้ชัด เขาตะโกนแผ่วๆว่า ไม่เกี่ยว ทั้งหมดเป็นเพียงธุรกิจ แต่ไม่มีใครเชื่ออีกต่อไป ท่านประธานสั่งให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั่วอาคาร ภาพบนจอปรากฏทีละมุมมอง ทุกชั้นทุกโถงทุกลิฟต์ แต่แล้ว กล้องตัวหนึ่งกระตุก ภาพพร่าเป็นเส้น ก่อนจะชัดขึ้นอย่างช้าๆ ภาพนั้น คือโถงชั้นล่างสุดของอาคาร มีเงาร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ใต้แสงไฟ ใบหน้าไม่ชัดเจนราวกับถูกบดบังโดยความมืด เขายืนหันมาทางกล้อง นิ่งสนิท ไม่ขยับแม้แต่น้อย เหมือนกำลังจงใจให้เห็น รองประธานหน้าเสีย เขารู้ทันทีว่าคนนั้นคือใคร ปากเริ่มสั่น เขาก้าวถอยหลังชนโต๊ะ เด็กหญิงมองภาพนั้นอย่างไม่ละสายตา แววตาเธอไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความโกรธที่เก็บไว้นาน ไฟแห่งความสูญเสียลุกโชนในดวงตาคู่นั้น ภาพจากกล้องสั่นอีกครั้ง มีเสียงเหมือนอะไรบางอย่างขูดกับผนัง ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังก้าวเข้ามาใกล้ ท่านประธานรีบสั่งปิดระบบทั้งหมด แต่หน้าจอไม่ดับ ไม่มีปุ่มไหนตอบสนอง ราวกับมีคนควบคุมจากอีกระบบหนึ่ง ข้อความใหม่ปรากฏบนหน้าจอ ช้าๆทีละตัวอักษร เหมือนใครบางคนกำลังพิมพ์อยู่ณเวลานั้น ฉันจะกลับมารับสิ่งที่ควรเป็นของฉัน เด็กหญิงหายใจถี่ขึ้น แต่เธอไม่ถอย มือที่กำตุ๊กตาผ้าไว้ กลับยิ่งแน่นขึ้น ท่านประธานมองเธอ เห็นความกล้าหาญเกินวัยที่สั่นสะท้านหัวใจผู้ใหญ่ เขาเอื้อมมือไปแตะไหล่เธอเบาๆ บอกว่าเขาจะไม่ยอมให้ใครพรากเธอไปอีก เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น แสงสะท้อนในดวงตา คือเค้าลางการลุกขึ้นสู้ของคนที่ไม่มีอะไรจะเสีย เสียงเธอชัดและมั่นคง เธอบอกว่า แม่ฝากเธอไว้กับความจริง และถึงเวลาที่ต้องเปิดโปงทุกอย่าง แม้มันจะอันตรายเพียงใด เสียงเตือนดังขึ้นอีกครั้งทั่วอาคาร พร้อมกับประโยคใหม่ ที่ทำให้ทุกคนขนลุกจนตัวชา ฉันอยู่ใกล้กว่าที่คิด ไฟบนเพดานเริ่มดับลงทีละดวง ความมืดไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว ท่านประธานยืนบังเด็กหญิงไว้ แต่เสียงฝีเท้าก้าวหนึ่งจากด้านหลัง ดังชัดเจน หนัก ช้า และมั่นคง ทุกคนหันขวับไปยังประตูห้องประชุม มือกำแน่น ลมหายใจแทบหยุด เพราะคนที่ส่งข้อความ คนที่พรากแม่ของเด็กหญิง คนที่หลบซ่อนมานาน กำลังก้าวเข้ามาในห้องนี้ ต่อหน้าทุกสายตา พร้อมเจตนาที่ไม่มีใครรู้ว่า จะจบลงอย่างไร มือของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเอื้อมไปแตะปืนประจำกาย แต่ท่านประธานสั่งห้ามทันที เพราะเสียงฝีเท้าที่ดังใกล้ขึ้นทุกขณะ ฟังดูเหมือนคนที่พร้อมควบคุมทุกสถานการณ์อยู่แล้ว ประตูห้องประชุม ค่อยๆถูกผลักเข้ามาช้าๆ บานประตูครางดัง บรรยากาศเย็นยะเยือกเหมือนลมหายนรกพัดผ่าน รองประธานทรุดตัวลง เขารู้ดีว่าใครกำลังเข้ามา ไหล่สั่นระริก ดวงตาหวาดกลัวสุดขีด ร่างสูงในชุดสูทสีดำสนิท ก้าวข้ามธรณีประตูเข้ามาอย่างสง่างาม รองเท้าเงาวับสะท้อนพื้นห้อง ใบหน้าถูกปกปิดด้วยเงามืดของแสงไฟที่สั่นไหว เขาหยุดยืนกลางห้อง สายตาที่ไม่มีใครเห็น แต่ทุกคนรู้สึกได้ทันทีว่ามันจ้องตรงมาที่เด็กหญิง มือของเด็กหญิงเริ่มเย็นชืด เหงื่อซึมออกที่ฝ่ามือ ตุ๊กตาผ้าถูกกอดแน่นราวกับเป็นเพื่อนสุดท้ายบนโลก หัวใจเต้นดังก้องในหูจนแทบไม่ได้ยินอะไรอีก ชายในชุดดำเอ่ยเสียงเรียบ เสียงทุ้มต่ำ แต่ก้องสะเทือนเข้าไปในอกทุกคน เขาพูดว่าแม่ของเด็กหญิงค้างชำระสัญญาสำคัญ ท่านประธานตอบกลับอย่างเด็ดขาด ว่าเด็กไม่ควรถูกลากเข้าไปในเรื่องนี้ แต่ชายคนนั้นยิ้มบางๆ ยิ้มที่ทำให้ทุกคนขนลุกโดยไม่รู้สาเหตุ เขาบอกความจริงอันโหดร้าย แม่ของเด็กหญิงเซ็นเอกสารต่อหนี้ เพื่อช่วยชีวิตลูก เพื่อรักษาความอยู่รอดของครอบครัว และรู้ว่าราคาที่ต้องจ่าย ไม่ใช่เพียงเงินทอง รองประธานหลบตา เพราะเขาคือผู้ร่วมลงชื่อในเอกสารนั้น บนผลประโยชน์ที่สกปรก แลกด้วยหยาดเหงื่อและชีวิตของหญิงคนหนึ่งที่ไร้ทางเลือก ชายในชุดดำ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เผยให้เห็นภาพของผู้หญิงในชุดเสื้อคลุมโรงพยาบาล ใบหน้าเศร้าหมอง สายตาอ่อนแรง ที่ทุกคนจำได้ทันทีว่าเป็นแม่ แต่ภาพนั้น ไม่ใช่ภาพของคนที่จากไปแล้ว แม่ของเด็กหญิงยังคงหายใจอยู่ แม้จะอ่อนแอจนน่าใจหาย เด็กหญิงเบิกตากว้าง มือปล่อยตุ๊กตาตกลงกับพื้น เสียงมันดังแผ่วเบา แต่ความหวังกลับดังลั่นในใจเธอ แม่ไม่ได้ตาย แม่ยังมีชีวิตอยู่ น้ำตาที่เธออดกลั้นไว้ตลอด ไหลออกมาทันที เธอพยายามวิ่งเข้าไปหาโทรศัพท์ ราวกับจะจับภาพนั้นไว้ด้วยสองมือ แต่ชายในชุดดำยกโทรศัพท์ขึ้นสูง รอยยิ้มที่แฝงด้วยการควบคุม เขาชี้นิ้วลงบนโต๊ะประชุม วางข้อเสนอแสนโหดเหี้ยมตรงหน้า หากต้องการให้แม่ยังคงมีชีวิต เด็กหญิงต้องยอมไปกับเขา ชำระหนี้สินแทนผู้ให้กำเนิด ดำเนินสัญญาที่แม่เริ่มไว้ อย่างไม่มีทางปฏิเสธ ความเงียบชั่วขณะนั้น หนักราวกับมีผืนหินกดทับหัวใจทุกคนในห้อง เด็กหญิงเงยหน้า น้ำตาหยดลงบนแก้ม แต่แววตากลับแน่วแน่เกินวัย เธอบอกว่าเธอทำได้ เพราะไม่อาจเสียแม่ไปอีก ท่านประธานรีบขัด เขาเดินขวางระหว่างทั้งสอง ประกาศว่าจะจ่ายหนี้ทั้งหมดเอง และจะยกเลิกสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนี้ ต่อหน้าทุกคนในห้อง แต่ชายในชุดดำ ยืนเฉย ก่อนตอบว่า สัญญานี้ไม่ได้เกี่ยวกับเงิน แสงไฟในห้องกระพริบแรงขึ้น ลมหนาววูบหนึ่งพัดขึ้นมาจากพื้นห้อง เหมือนบางสิ่งกำลังตื่นขึ้นจากความมืด ชายคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นดวงตาดำสนิทไร้แววมนุษย์ เป็นดวงตาที่เหมือนหุบเหวลึก พร้อมกลืนกินทุกแสงสว่างที่มองเห็น รองประธานร้องลั่นด้วยความสติแตก พนักงานหลายคนถอยหลังจนชนผนัง หัวใจของทุกคนแทบหยุดเต้น ท่านประธานกำมือแน่น มองตรงไปที่ปีศาจในคราบมนุษย์ แล้วประกาศว่าเขาจะสู้เพื่อเด็กหญิงคนนี้ ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร เด็กหญิงยืนขึ้นข้างเขา เช็ดน้ำตาออก แม้ร่างกายจะสั่น แต่จิตใจแข็งแกร่งกว่าใครในห้องนี้ ชายในชุดดำ เอียงศีรษะเล็กน้อย ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่เต็มไปด้วยแรงสะท้อนที่ทำให้ร่างกายสั่น งั้นเรามาเริ่มพิธีตามสัญญาเดิมกัน ไฟทุกดวงดับลงทันที เหลือเพียงความมืดสนิท และเสียงลมหายใจที่หวาดกลัวของมนุษย์ทั้งหมดในห้อง พร้อมกับเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นจากด้านหลังของเด็กหญิง เสียงที่เธอไม่คิดว่าจะได้ยินอีก เสียงที่เธอคิดว่าจะไม่มีวันกลับมา เสียงของแม่ เรียกชื่อของเธอ อยู่ในความมืดนั้นเอง เสียงของแม่ อบอุ่นและอ่อนโยน แตกต่างจากความมืดที่รายล้อม ทำให้หัวใจของเด็กหญิงสั่นไหวอย่างแรง เธอหันกลับไป น้ำตาคลอเบ้า แต่แสงไฟที่กลับมาค่อยๆเปิดขึ้นทีละดวง เผยให้เห็นภาพตรงหน้าที่ทำให้ทุกคนหยุดหายใจ แม่ของเด็กหญิง ยืนอยู่ตรงนั้น สีหน้าซีดเซียว แต่รอยยิ้มยังอ่อนโยนเหมือนเดิม เธอเดินช้าๆ เข้ามากอดลูกสาวแน่น เด็กหญิงสะอื้นทันทีที่สัมผัสความอบอุ่นนั้น ความกลัวทั้งหมดเหมือนละลายหายไป ท่านประธานและพนักงานทุกคน ตกตะลึงและสงสัย แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าคือ ชายในชุดดำยังคงอยู่ ดวงตาดำสนิทไม่ละไปจากแม่แม้เสี้ยววินาที เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ว่าเธอหนีไม่พ้น สัญญายังต้องถูกทำให้สำเร็จ แม่หันกลับมามองเขา แววตาไม่ได้หวาดกลัว แต่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ เสียงของเธอหนักแน่นจนทุกคนเงียบ เธอบอกว่า ไม่มีชีวิตใดควรถูกใช้เป็นค่าตอบแทนของความโลภ เธอเลือกเสียสละทุกอย่าง เพื่อให้ลูกมีอนาคตที่เป็นของตัวเอง แม่ยื่นมือออกไป วางบนไหล่ของชายในชุดดำ ในวินาทีนั้น แสงสว่างราวดวงอาทิตย์ส่องประกายออกจากร่างเธอ ความมืดที่คลุมตัวชายในชุดดำ ถูกผลักออกอย่างรวดเร็ว เขาเซถอยหลัง ใบหน้าที่ถูกเงาปกปิดเผยออกมา ดูตกใจเป็นครั้งแรก แม่พูดชัดเจน ว่าสัญญาจบลงแล้ว เพราะหัวใจของเธอไม่เป็นของใคร และการเสียสละที่แท้จริง ไม่มีใครช่วงชิงได้ ความมืดค่อยๆหลุดออกจากร่างชายในชุดดำ จนร่างเขาหายไปในอากาศ ราวกับสลายเป็นเงาควัน ไฟในอาคารสว่างขึ้นเต็มที่ บรรยากาศโล่งโปร่ง ความหนักอึ้งที่เคยกดทับไม่นานก่อนหน้านี้ หายไปอย่างสิ้นเชิง แม่ทรุดลง ร่างอ่อนแรง แต่ยังยิ้มให้ลูกสาว ท่านประธานรีบเข้ามาประคอง เขาสัญญาด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ว่าจะดูแลทั้งสองคนให้ดีที่สุด ชดเชยความผิดทั้งหมด และให้พวกเธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เด็กหญิงพยักหน้า กอดแม่อีกครั้ง ลมหายใจอุ่นๆของแม่ คือสิ่งมีค่าที่สุดที่เธอรอคอย ท่านประธานหันไปสั่งพนักงาน ให้ยกเลิกหนี้ทุกอย่าง และจัดการคนที่เกี่ยวข้องกับสัญญาอันโหดร้ายนี้ ให้หมดไปจากบริษัท ในที่สุด ความเงียบที่ตามมา ไม่ใช่ความหวาดกลัว แต่เป็นความสงบที่พวกเขาไม่เคยรู้สึกมานาน เด็กหญิงจูงมือแม่เดินออกจากห้องประชุม แสงแดดจากหน้าต่างสาดทอลงบนร่างทั้งสอง อบอุ่นและงดงาม แม่หันมากระซิบลูกเบาๆ บอกว่าเธอภูมิใจในความกล้าหาญของลูกที่สุด เด็กหญิงยิ้มทั้งน้ำตา เสียงหัวใจเต้นดังอย่างมั่นคง ขณะที่ก้าวออกไปสู่โลกใบใหม่ พร้อมความหวังที่กลับมาอีกครั้ง เรื่องราวของเธอ ไม่ใช่เรื่องของความสูญเสียอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของความรัก และพลังที่ไม่มีวันถูกความมืดพรากไปได้ จบบริบูรณ์